Nicky FIFA Point and Coin จำหน่าย FIFA Point และ FIFA Coin ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็คนี้ครับ ตอนนี้ก็ stream อยู่ด้วย โอเค เราจะมาเปิดแพ็คนี้กัน Team of the Week Pack ครับผม Team of the Week ผมได้รางวัล Elite สาม Elite สาม สิบเก้า win Elite สาม แล้วเดี๋ยวจะเปิดแพ็คนี้กันด้วย เดี๋ยวจะเปิดแพ็คนี้กันด้วย โอเค มาดู Team of the Week ของสัปดาห์นี้กันก่อน อยู่ไหนจ๊ะ อยู่นี่ Team of the Week ของสัปดาห์นี้ครับผม แน่นอน ตัวนี้แน่นอนต้องมาแล้วล่ะ เมสซี่ ยิงครบห้าร้อยลูกปะหรืออะไรวะ ฮะ ยิงครบห้าร้อยลูกปะวะ ใช่ปะวะ ไม่แน่ใจว่ะบาเด้ยาวๆครับผม สองแสนเลยวะ แพงเหมือนกันนะ เบนเตเก้แสนกว่า อย่าฝัดสิไอสัตว์ มาตุยดี้ครับผมสามแสน โนคีสวัสดีใหม่ทำไมอ่ะพี่อ้าวกูบอกกูอัดคลิปไงไอสัตว์ กูอัดคลิปไงชิบหาย อันนี้มาซิยาวห้าแสนเจ็ดโอ้ห้าแสนกว่าวะ มาซิยาวแพงยังวะ พี่อาทิตย์ที่แล้วเปิดได้ The Boy in Form ดีใจด้วยครับผม อิมโมบิเล่ครับผม โอเคมา เปิดแพ็ค เปิดแพ็ค ขอให้ได้นะ <laughs> อยากได้เหมือนกัน ใช้พี่ห้าร้อยลูก โอเคมา เดี๋ยวเราเปิดแพ็คนี้กันก่อน สามแพ็คครับผม Rare Player Pack เผื่อได้ เผื่อยังได้โด เพราะมันยังมีโอกาสได้โดไง เนี่ย คือตอนเนี้ยมีโอกาสได้ทั้งโดทั้งเมสซี่เลยนะ โด โดไอ Record Breaker แล้วก็เมสซี่เหมือนกัน ห้าร้อยลูกใช่ไหม โอเคมา แพ็คแรกครับผม น้ำจิ้มไม่ต้องนับครับผม นับได้เหี้ยตลอด มาเลย ไป walk เอา walk ปะวะ ไม่ walk ไอ้เหี้ย คอมกูกระตุก ทบหลัก ซ้ำด้วยไอ้สัตว์ โอ้โห กากจริง จริง เจ๊งมาแล้วหนึ่งแพ็ค ไปไวเหลือเกิน เดี๋ยวเอาเข้า transfer list ไว้ ไปไวเหลือเกิน เจ๊งมาแล้วหนึ่งแพ็คไอสัตว์ ไปแพ็คที่สองกดไปเลย ขอให้ได้ขอให้โดนพี่ขอบคุณครับผม ไม่ walk out ว่ะ โอ้โห เอเนจีแน่นอน ยังเฮียเลย ขายไปเลยซะเน่แพ็คสุดท้ายครับผม มา walk out โอ้ยเหี้ยเปิดได้ยากขนาดนี้วะ แสนห้าแล้วเนี่ยที่เปิดไปเนี่ย ได้คืนมาไม่ถึงสองหมื่นเลยสัตว์ โอ้โห เจ๊งยับเลยว่ะ เจ๊งยับเลยว่ะ โอเคมาไฮไลท์ครับผม ไฮไลท์ ไม่ขออะไรมากขอแค่ walk out พอขอแค่ walk out พอ หรือไม่ถ้าไม่ walk out ขอมาสียาว โอเคมาไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่พูดพร่ำทำเพลง Team of the Week แพ็ค จงสถิตอยู่กับข้า มา ไม่ walk out ครับผม โอ้โห โอ้โหยัดแม่ยังห่วยอ่ะ แม่งยังห่วยอ่ะโอ้โหเฮียได้ โอ้โห โอ้โหแม่งอย่างเฮียเลยว่ะ โอ้โหเฮียสามตัวมันถึง สามตัวแม่งถึงห้าหมื่นไหมเนี่ยถามจริง โอ้โหแล้วตัวเฮียอะไรบ้างวะเนี่ย โอเคครับผมว่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยใครยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยใครยังไม่กดถูกใจแฟนเพจฝากกดถูกใจแฟนเพจกูด้วยไอสัตว์ ไอ้เหี้ยปิดคลิปและยัดแม่เซ็ง